อ๋อมาดูแปลงยายผองนะคะ ตากถั่วไปแล้ว อ๋อนี่ตากไว้ ผ้าพลาสติกปูรอง ถั่วแกไม่ค่อยดีพี่เล ถั่วไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มันมีหน่อยๆแต่ก็สวยอยู่นะ โอเคอยู่นะคะเนี่ย จาก เมนโบโบ ย่านหมากับห้องนั้น เจ้าของถั่วไปไหนเนาะนี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเนี่ยโอ้นี่ไงงอกในแปลง ปกติขอนแก่นหกไม่ค่อยงอก อันนี้แสดงว่าดินมันชื้นนะนี่ แสดงว่ามันแก่ จนโล้นขวน แล้วก็งอกในแปลง แก่จัด อาจจะไปเจอแล้ง
ไปแปลงเก่าเหรอครับ
ฮะ บ่เห็นเลยพี่เล่
นี่บ่แม่น
บ่แม่นดอก แต่ว่าฟังที่แกพูดแกบอกว่าเหมือนมาตรงนี้เด้
นี่ครับแปลงเก่าเราอยู่นั่น
อยู่ไสล่ะ เลยเตลิดไปพุ่นอีก บ่มาเจ้าของแปลง